กันนะคะ เราจะมีจากวังเก่าเนี่ย 17 จุด วังใหม่ 7 จุด ก็คือในกลางแจ้งเนี่ย outdoor เนี่ย 4 จุด แล้วก็ indoor ทั้งหมด 10 จุดนะคะแบ่งเป็น 5 จุดที่วังเก่า 5 จุดที่วังใหม่นะคะ อันนี้เป็นโครงการนำร่องก่อนนะคะสำหรับเทคโนโลยีตัวนี้
ค่ะ
เราไปเริ่มกันที่จุดแรกกันค่ะ ก็จะมีท่านผู้มีเกียรติมาให้เกียรติกับทางทีมงานนะคะมาร่วมโครงการนี้นะคะ
ค่ะ เราลืมบอกไปว่าเป็นทีมจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทำวิจัยร่วมกันนะคะ
ก็จะมี
ครับครับ
แล้วก็มีทางหน่วยงานภาครัฐทั้งการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงพัฒนาชุมชนของจังหวัดพัทลุงนะคะ
กรมประชาสัมพันธ์
กรมประชาสัมพันธ์นะคะ
แล้วก็การท่องเที่ยวแล้วก็ จังหวัดนะคะสำนักงานจังหวัด
สำนักงานจังหวัดค่ะแล้วก็เทศบาลที่ดูแลอยู่
นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปจุดที่หนึ่งกันเลยนะครับ
จุดที่หนึ่งจะเป็นจุดที่แนะนำเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับโครงการดีๆนะครับของเมืองพัทลุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของเมืองเก่าโดยการทำ QR code นะครับโดยการ
ภาพรวมของ วังทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวังเก่าวัง ใหม่นะคะ เราเริ่มลองส่องอันแรกก่อนเนาะ
ครับ
ทีมงานขอ กล้องค่ะ
เราส่อง QR code นะคะ
ขอส่องเป็น QR code ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่เล่าเรื่องราว ต่างๆ
ค่ะพอส่องปุ๊บ
ซึ่ง ค่ะ
จะมีเด็กน้อยมาแนะนำนะคะ
เอาตัวข้างบนนะคะเป็นวิดีโอ
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ไอ QR code แต่ละตัวนี้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ตัวด้านบน
นี่จะแนะนำเมืองค่ะ
ค่ะ
เก่าคือ
ขอเสียงค่ะ
เดี๋ยว
พระยา
เพิ่มเสียงให้นะคะ
กลับด้านค่ะ
หรือน้อยจันทโรจน์วงศ์ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองพัทลุง ระหว่างปีพุทธศักราช 2412 ถึง 2431 ท่านดำรงตำแหน่ง
เดี๋ยวจะส่งไปให้ทายาทเขาค่ะพอดีพี่รู้จักทายาท
อืมค่ะ
เจ้าเมืองพัทลุงอยู่
เขา
19 ปี
ทายาทเขาก็จะเป็นคนให้ข้อมูลกับเราด้วยเช่นกัน
จึงได้กราบทูลลาออกจากราชการ
ข้อมูลตรงนี้เราจะมาจาก3แหล่ง
ด้วยมีความชราภาพและ
มาจากทางเทศบาล
ค่ะ
ทุพพลภาพจากสุขมืดมัว
มาจากทาง
หรือเรียก
ศิลปากร
ตัวแทนของกรมศิลปากร
ว่า ต้อกระจกใน
ค่ะ
แล้วก็มาจากแทน
ปัจจุบัน และส่วนผู้สร้างและเป็นเจ้าของวังใหม่
ตัวแทนลูกหลานที่นี่ด้วยค่ะ 3 แหล่ง
คือพระยาอภัยบริรักษ์
พอดีคุณป้าก็อยู่กรุงเทพ
หรือเนตรจันทโรจน์วงศ์
ค่ะ อันนี้เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวบอกว่า
ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า
เวลาเขามาบางครั้งไม่เจอใครที่จะแนะนำเขา
ให้เป็นพระยาอภัยบริรักษ์ เจ้าเมืองพัทลุง
อืม
เขาเลยเสนอว่าเอ๊ะถ้ามีคนแนะนำก็ดีเราก็เลยใช้สื่อเทคโนโลยีมาเป็นตัวแทนค่ะ
เมื่อปีพุทธศักราช 2434 วังใหม่
ครับ
ค่ะ
สร้างขึ้นด้านหลังวังเก่า
ค่ะโอเค
ทางด้านทิศใต้ติดกับคลองลำปำ
เราจะมีทั้งหมด 14 แหล่งตรงนี้นะคะ จะบอกว่า
ต่อหนึ่งจุด
ก็คือจะบอกว่าในภาพรวมเนี่ยจะมีทั้งหมด14จุด
ครับ
ที่เป็นมีป้ายอย่างนี้ให้ข้อมูลนะคะแล้วก็จะมีแผนที่ให้ตรงนี้ว่าอยู่จุดตรงไหนบ้างที่วังเก่าและวังใหม่
ครับ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีวิธีการสแกน AR ให้ตรงนี้
โอเคสแกนตัวนี้ดูไหม
ค่ะ
อาจารย์ใช้เวลานานไหมคะในการ บันทึกข้อมูลลงไปอะไรแบบเนี้ยหลังจากที่ได้เก็บข้อมูลมาหมดแล้วอะค่ะ
เราก็ใช้เวลาเหมือนกันค่ะเพราะว่าในการที่
ทำมาในรูปแบบนี้ค่ะ อืม ต้องเรียบเรียงข้อมูล
เราจะออกแบบว่าตรงไหนจุดไหนควรจะแสดงอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องราวที่สำคัญก็คือการรวบรวมเรื่องราวเนี่ยค่อนข้างจะยากเนื่องจากว่า มันมีข้อมูลจากหลายแหล่งแล้วแต่ละแหล่งเนี่ยมันไม่เหมือนกันเราก็ต้องใช้วิธีการสังเคราะห์ นิดนึงว่าตรงไหนที่น่าเชื่อถือได้ นะคะเราก็มีการพูดคุยกันทั้งคนที่เป็นรุ่นเก่าด้วยนะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ข้อมูลตรงนี้เราส่งให้กรมศิลป์เพื่อตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะ
AR เดี๋ยวเราจะสแกนตรง AR แล้วก็อาจารย์น้ำทิพย์ผลักไว้แถว
สแกนที่พื้นได้เลย
area นี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะคะ เราสแกนตรงนี้ เดี๋ยวเอาใหม่
มันติดสองอันอยู่
เทคโนโลยีก็จะฉลาดนิดนึงค่ะ
อันนี้ก็คือหนึ่งในคนทำนะคะในทีมงานทำ
ใช่ จริงๆ ครับ
เป็นทีมงานในการทำ
อันนี้เป็นการที่อาจารย์น้ำทิพย์สอนนักศึกษา
AR
แล้วนักศึกษาก็สามารถต่อยอดจากอาจารย์น้ำทิพย์ได้ เป็นการเรียนรู้แบบใหม่ในยุคนี้ค่ะไอเดียนี้ใช่ไหมคะอาจารย์น้ำทิพย์
ใช่ค่ะส่งที่พื้นหน่วยก็ได้
เราจะเห็น มีเด็ก นะคะที่จะมาแนะนำ มีเด็กหัวจุกมาแนะนำเรื่องราวสั้นๆในแต่ละจุดเป็นระบบ
ใช่ ครับ ครับ
AR นะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ QR code ที่จะแนะนำในภาพ
อ๋อเด็กเด็กตัวนี้
ใช่
คนนี้
ครับ
ค่ะใช่
มีเสียงด้วยไหมครับ
ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
มีค่ะมี
มี
ตอนนี้ไม่มีเสียงค่ะตอนนี้ก็คือตัวสวิตช์ของเขาไม่ให้เสียงไม่ให้ใส่เสียงแต่ว่าจะมีบางจุดที่มีเสียงนะคะ
อืม
ถ้าเราจะฟังเรื่องราวจริงๆเราจะใช้ที่ QR แต่ว่าถ้าเกิดเล่นเพื่อความสนุกแบบเด็กๆเขาเล่นเนี่ย
ตัวเล่นตัวนี้ตัวล่าง
จะเล่นที่ข้างล่าง AR
ใช่เป็น AR
ใช่ AR เหมือนกับมีการ์ตูนตัวการ์ตูน
ค่ะแล้วก็จะมี
การ์ตูน
นำเที่ยว
ใช่
ตัวเอฟเฟกต์ตัว 3D
ไป ใช่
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 ตัวภาพเก่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวตรงที่วังใหม่อะค่ะจะมีลูกเล่นอย่างเช่นห้องคลอดห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับผม
อย่างจุดเมื่อกี้จุดที่เป็นป้ายอะค่ะก็จะมีภาพเก่า
ครับ
ที่ก่อนบูรณะ
ในอดีตก่อนบูรณะให้เห็นนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ในอดีตโอเคค่ะเราไปจุดที่ 2 ตรงนั้นนะคะ